Flow like water so I'm going mainstream Yeah I'm going mainstream Flow like water so I'm going mainstream I'm going mainstream. mainstream Flow like water so I'm going mainstream สว,ส,สวัสดีครับว mm ันนี้มาอยู่กับเว็บสปินมินินะครับเป็นเว็บสุ่มไอ่ดีเปิดใหม่นะครับก็คือ200เครดิต200บาทเนี่ยได้อดีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นนะครับแต่ผมอยู่มาสุ่มเลยเดี๋ยวผมขอรอเวลาข้างบนหมดแป๊บนึงนะมาเหลือห้าวินะสุ่มเลยก็แล้วกัน3 2 1องหนึ่มาสูมดีจะได้อะไรปึ๊บก็ผมได้ไอดีตเลือกได้นะครับนี่นะออดีตเลือกได้ก็คือ ให้เราไปเลือกไอดีได้ที่หน้าเพจครับแต่ว่าก่อนจะไปเลือกก็แคปประวัติการสู่มะใแอดมินดูก่อนนะครับนี่นะแคปไปนะครับว่าเป็นหลักฐานว่าเราแบบส่มได้ดีจริงครับแล้วให้ทักเพจไปเลยนะนี่ว่าได้ไอดีะครับแอดมินเขาจะตรวจสอบแะครับพอผ่านขั้นตอนนี้แหละล้วก็ไปสามารถเลือกไอดีได้เลยนะครับนี่นะไปเลือกหน้าเพจได้เลยนะครับไอดีนะก็จะมีไอดีบนลงทุกวันเลยครับมีแต่ไอเดียดนันทางนั้นน่ะเนี่ยผมเอาไอดีก้ามทองแล้วกันนี่นะครับแล้วก็ส่งไปให้แอดมินดูนะนี่เอาไอดีนี้นะครับ แอดมินเขาจะส่งรหัสอะไรมานะครับเรียบร้อยเลยนะแล้วผมก็ส่งหลักฐานให้แอดมินดูนะว่า ID เข้าได้จริงนะครับนี่นะผมเข้าได้แล้วนะรหัสก็เข้าได้จริงนะครับอย่าลืมไปสมกันนะครับผมเว็บสเปนมิน i นะครับ